สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเชนจังนะครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ นี่ครับ อยู่กับแม่ออกค้ำครับ เพิ่นเพิ่งนอนเพิ่งตื่นนะครับผม แม่ออกค้ำเพิ่นก็ได้คลอดแล้วนะครับ นี่ครับ แม่ออกค้ำเพิ่นก็คลอดแล้วนะครับ ตอนนี้คลอดได้ประมาณ 2 วันแล้วนะครับ ผ่าคลอดนะครับผม หลังจากมื้อไลฟ์สดมื้อนั้นก็เพิ่นเจ็บท้องก็พาเพิ่นมาคลอดนะครับ ตอนนี้ก็เฮาก็อยู่ในห้องพิเศษนะครับ น้องน้อยไปไส น้องน้อย หมอไปตรวจหูอยู่นะครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใด ไคแน่ขึ้นบ่
เจ็บแผล
เจ็บแผลบ่ ครับ ยังเจ็บแผลอยู่ เพิ่นนี่ผ่าตัดเนาะ
แม่น
บ่ได้ออกเองนะครับ ผ่าคลอดนะครับ เดี๋ยวคุณหมอเอาน้องมาก่อน เดี๋ยวจะเอาน้องให้เบิ่งนะครับผม เพิ่งคลอดได้ 2 มื้อครับ น่าจะประมาณ
วันเสาร์น่าจะได้ออก
วันเสาร์น่าจะได้กลับนะครับ นี่ครับ หน้าซีดเบิดครับ
เจ็บแผล
เดี๋ยวคุณหมอก็สิเอาน้องมาจักหน่อยนะครับ เพิ่นเอาไปตรวจ ตรวจหูตรวจตาอยู่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ห้องพิเศษเนาะ ตอนนั้นนอนอยู่ห้องรวมครับ ตอนนั้นห้องบ่คันว่างก็เลยบ่ได้ถ่าย อันนี้เฮาก็อยู่ห้องพิเศษ เฮาก็ถ่ายได้ครับ เดี๋ยวน้องมา เดี๋ยวผมจะถ่ายน้องให้เบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นคลอดได้ น้องน้ำหนักเท่าใด คลอดก่อนกำหนดเนาะ
2,515 กรัม
ครับ คลอดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ 20 แม่นเนาะ
แม่น คลอดตอนตี 5 32
นะครับ คลอดแต่วันที่ 20 นะครับ ก็ 2 มื้อละ ก่อนออกพรรษามื้อหนึ่ง
เจ็บท้องแฮงหลาย ก็เลยว่าออกตั๊ว สงสัยอยากออก
เด็กบ่อวยหัวนะครับ ก็เลยได้ผ่าครับผม เด็กไม่กลับหัวก็เลยได้ผ่านะครับ ออกก่อนกำหนดอยู่ครับ เพราะว่าน้ำ เขาเอิ้นหยังก่อนนะ
น้ำคร่ำแตก
เออ น้ำคร่ำแตกครับ ก็เลยได้ผ่านะครับ ออกก่อนกำหนดนะครับ
ออกก่อนกำหนด ออก 38 36 สัปดาห์กับอีก 6 วัน
นี่เพิ่งได้กินข้าวเนาะ เขาอดอาหาร
อดอาหารมาละ
อดอาหารมา 2 มื้อครับผม เพิ่งได้กินข้าว
ตอนเช้ากับยามมื้อแลงเมื่อวานนี้
นี่ครับ เฮาก็บ่ได้ นี่นะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว 2 มื้อ 3 มื้อแล้วครับ ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ถ่ายกันนี่นะครับ ก็คายากนำเพิ่นอยู่ครับ อยู่โรงพยาบาลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหาน้องน้อยมาพุ้นนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม โอเคครับ น้องมาแล้วครับ ชื่อว่าน้องข้าวปั้นครับ
แม่น
น้องข้าวปั้นครับ น้ำหนัก 2.5 กิโล คลอดก่อนกำหนดนะครับ นอน ดับปุ๋ยเลย
สงสัยไห้นอนหลับ
อันนี้เป็นอิหยังเนี่ย
เขาแต่โดน
อ้าว เบิดแล้วตัวนี้ คือกินไวกว่า
มันก็คนหิวเนาะ
หลับปุ๋ยเลย ผู้ชาย หลายคนถามมาผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายเด้อครับ ผู้ชายนะครับ นี่นะครับผม
จะเป็นฝรั่ง
ฝ
รั่ง ฝรั่ง
คนคิ้วทองวะ คนคิ้วทอง
หนูเป็นฝรั่ง
คนคิ้วทองนะ ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม เฮาก็เอามาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามีคนถามนะครับ เป็นหยังคือบ่ลงคลิปลงหยังนะครับ เพราะว่าแม่ออกคำเพิ่นก็มาพาเพิ่นมาคลอดนะครับ คลอดก่อนกำหนด ก็อยู่ได้ 2 คืนนั่นแหละครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในห้องพิเศษเนาะ น่าอีกจะมื้ออื่นก็ได้ออกแล้วครับ เพราะว่าเขาอยู่นี่เขาให้เฝ้าคนเดียว เขาบ่ให้อยู่หลายคนนะครับ
แม่น เพราะว่า มันมาออกหลายอำเภอ
แม่น
มาออกหลายอำเภอ มีอำเภอ แบบว่าทุกอำเภอมาออกอยู่นี่ มีอำเภอโขงเจียม ตาลสุมก็มาออกนี่ อันศรีเมืองใหม่ก็มาออกนี่ ช่องเม็กก็มาพี้
มาเบิดเนาะ
แม่น
อยู่อำเภอพิบูลนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็โควิดอยู่นะครับเนาะ เฮาก็ระวังกัน คนออกมันมื้อละ 10 กว่าเนาะ
มื้อละ 12 คน
มื้อละ 12 คนครับผม
มื้อนี้
เตียงบ่พอนอนเลย ครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ พี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันพุ้นนะครับ ให้แม่ออกเซานะครับผม ก็นะครับ ให้เพิ่นนอนก่อน ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนครับ